ของกองดองเต็มบ้านไอ้เชี่ยขายไม่ออก
โอเคใส่เสร็จ ซ่อมเสร็จแล้วหุ่นยนต์
ราคาบางทีนะขายมาฟันหัวแบะอะ เออแบบกล้าแบบเออแบบกล้าเกินไปฟันเขาอะแล้วของแบบไม่ได้คุณภาพ บางทีแบบเฮ้ย
ไหนเราทดสอบกับปืนดูสิ
ตำหนิว่าแบบเฮ้ยตรงนี้แม่งไม่เนียนเลยว่ะ
ปืนแรกกันเลย
แล้วแบบของแม่งโคตรแพงแบบแพงกว่าแบบ เออ
คือแก่งเหมือนเดิม
แบบมึงเนียนหน่อย มันทำได้แค่เนี้ยอะเถียงกู
นี่เอาปืนกูเลยเอปืนเอเค
มันทำได้แค่เนี้ย เออมึงจะแบบทำอะไรที่แบบ
ไม่เข้าก็เท่ากับ เหมือนเดิม
มองคนอื่นมันมองเนาะเออ
โอเค งั้นแหละเอาปืนอะไรก็ไม่รู้ นี่
เออ
ปืนที่กระสุนเสียด้วย
ไม่กินแบบไม่มีสักบาทไม่มีไม่กินไปก่อน จะแก่แล้วนะ แค่คนสุดท้ายไม่ต้องมาตอบเพราะผู้หญิงแดกอย่างนี้หรอคืออะไรวะ
ใกล้ๆดีว่า
เห็นว่าเห็นรุ่นน้องว่าไปเปิดร้านเสื้อ
มันจะต้องใช้ท่าไม้ตาย มันจะต้องใช้ปืนกลเลย
แถว แถวเดอะสตรีทหรืออะไรเสื้อผ้า คือผู้หญิงน่าจะลงทุนเพราะว่าถ้านางรวยนางก็คงไม่มานั่งขาย
ไหวเหรอ เก่งแล้วคราวนี้ เก็บปืน
เออ เออ เออเออ เออมึงจะสักแค่ไหนเชียร์ไอ้เหี้ย
โอ้
มึงจะสักแค่ไหนใช่ไหม
ฟ้าฟ้าแดง
แบบรุ่นน้องบอกดูลุคไฮโซไอ้เหี้ยของกอเป้าดูก่อน
ฟ้า
<laughs> เออเดี๋ยวนี้มันก็ฉีดกันได้หมดแหละ
นี่มันคืออะไร
กูมีตังค์กูก็ฉีดได้ไงมึงมีตังค์ให้กูหรือเปล่าล่ะไม่ใช่พอหาเงินได้ก็เอาไปแดกเหล้าหมด
เฮ้ยใจเย็น
ที่เหลือเหี้ยอะไรล่ะ
ใช้กันใช้กัน
อุ้ย กินหนักมากกินทุกวัน
เอ้ยเปิดไปเลย
ไม่เครียดก็กิน
เอ้
กิน
ย
กินก็เลยไม่เข้าใจว่าแบบเออสรุปว่าติดเหล้าหรือว่าอยากกินหรือไง
โอเคปิดได้ละ คืออะไรสักอย่าง นี่ปืนพลัง จากการเริ่มหมดจีหมดนี่หว่า
เออมันติดเหล้า มันติดเหล้า มันติดเลยมันไม่เคยกินแบบทิ้งสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยไม่เคย ก็กินกินตลอดก็คิดดูก็กินมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคิดดูดิ
งั้นมาดูมวยหุ่นยนต์
<laughs>
เดี๋ยวก็ต่อยกันเองได้เหมือนกัน
เออ <coughs> ใครจะไปนั่งกินขนาดนั้นใช่ คือมันต้องคิดว่าแบบเอ้ยใช้เงิน100 บาทแม่งเก็บเงินให้ลูกค่าเทอมได้เลยอะไรเงี้ยนึกออกป่ะถ้าแบบ ชอบมาด่าฉันว่าแบบเอ้ยมึงคิดบ้างดิมันด่าเลยค่าไฟคิดบ้างดิว่านู่นนี่นะมันจะไปพอไหมอะไร เอาก็คิดนะดิค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่ากัญชาเดือนหนึ่งเนี่ยรวมกันเนี่ย
หุ่นยนต์ตัวนึงแขนหลุดแล้ว
365วันเนี่ยจ่ายค่าเทอมลูกได้ละสองเทอม แล้วอย่ามาด่าว่าไม่คิดนะนี่คิดหมดแล้วคิดมาหมดแล้ว เออ
ก็ต่อยหุ่นยนต์ให้
ยังไงก็เกิด
กระจกมันแตก แขนขาดเหมือนกันทั้งคู่
เออ ใช่มันเป็นหน้าที่ของพ่อพ่อด้วยแหละ เงินแบบหาเงินก็คือเงินครอบครัวนั่นแหละที่จะต้องเอามาจ่ายว่างั้นเถอะแล้วมึงจะให้ลูกนอนร้อนๆเหรอช่วงเนี้ยแล้วลูกเพิ่งเกิดเนี่ยนอนทีก็หัวเปียกไม่รู้จะให้แบบนอนแบบ เออ
อุตส่าห์ซ่อมมาหลุด ครึ่งแล้ว
ใช่ต้องเห็นว่ามึงแบบต้องเห็นว่ามึงตั้งใจเก็บเงินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องเห็นอะไรที่มันงอกเงยขึ้นมาสมมติเดือนหนึ่งแม่งโอ้ยเก็บได้10,000ว่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ เออ ใช่
อุตส่าห์ซ่อมมา
ใช่
พังหมดณเวลาต่อมา
คนที่เก็บเงินน่ะคือพ่อมัน พ่อพ่อพี่โบเนี่ยนั่งตากแดดไม่มีห้องแอร์ไม่มีกระจกเที่ยอะไรทั้งสิ้นตากแดดตากฝุ่นเก็บเงินรถคันละ20 บาทเนี่ย
ตัวจริงแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวนี้แม่งควรจะ30 50 100ไปแล้วเขาเอาแค่คันละ20 บาทเนี่ยแต่ตัวเองอะไปแค่เก็บค่าเช่าแผงที่อยู่ริมถนนไอ้ที่จอดรถใช่ไหม อย่างน้อยก็แบบ เออวันหนึ่งเป็นพันอะว่ากันเถอะ
ต่อยเลยเหรอ
ใช่เดือนหนึ่งแม่งประมาณ 30,000 50,000เข้ากระเป๋าอะ
ไอ้นี่กระเด็นเลย
แต่ไม่เก็บเลยสักบาท คือจริงๆนะถ้าเก็บเงินตอนนั้นนะมึงซื้อบ้านได้เลย เออซื้อบ้านแบบเงินสดได้เลย
มาแล้วครับเวอร์ชันที่สนุกและมีของรางวัลแจกเพียบ
แล้วไม่มีบาดแผลอะไรใน2 นาที
ตัดสินใจ เขาตัดสินใจเขาก็แบบเออเงินเขาก็
แล้วก็มีรอยแล้ว มือมีบาดแผลเลย
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือแบบ เออ คือแบบตอนแรกอ่ะเราก็วางแผนกันว่า
มีบาดแผลแล้ว
ถ้าสมมติว่าเออไปทำตลาดอ่ะเป็นเงินเดือนเป็นคนนู้นคนนี้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปแต่สุดท้ายรวบหมดค่ะ
บาดเจ็บแล้ว
เออ
อืมอืม
ติดเหล้า
หัวโคกเลย
จริงๆบางทีนะเพื่อนเออเพื่อนมาเพื่อนก็ไม่มีเงินหรอกเพื่อนก็แบบเด็กมอไซค์อ่ะแบบพี่น้องอ่ะ เออแล้วตัวเองโตสุด แล้วก็เหมือนแบบเหมือนซื้อความสุขอ่ะเหมือนซื้อความสุขซื้อเพื่อนอะไรเงี้ยสุดท้ายตอนนี้ไม่เหลือใครเลยสักคนนะ น้องไม่ยืม น้องไม่ยืมแต่ว่าไปซื้อรถมาวีโอ 60จำได้ปะ
อืม
เออแล้วตอนแรกจะให้ตองค่ะสรุปก็ไม่แต่งจ้ากูก็แบบไม่เอา ให้ผ่อนผ่อนไปสักพัก
ต่ออีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีผ่อนแล้วไม่ผ่อนแล้วเชื่อมึง
แต่คราวนี้ไม่ใช่ แสง RGB แล้ว
เชื่อมึงมันก็รับภาระหนี้อีก ก็ผ่อนต่อแล้วก็โกหกกูว่าแบบ
เฮ้ยคนไม่เกี่ยวคนไม่เกี่ยว
โกหกกูว่า ขายไปแล้วขายไปแล้วมาจอดอยู่หน้าร้านมอไซค์ล่าสุดเนี่ย <laughs> ฉันก็แบบเฮ้ยทำไมรถมาจอดนี่อ่ะ อ๋อก็มีคนบอกว่าจะซื้ออ้าวสรุปว่านี่ผ่อนมาตลอด ผ่อนมาตลอดแบบตอนนี้
อืม
ผ่อนแค่เนี้ย4,000ละ ถอยคันใหม่คันใหม่วิบาก บอกโกหกกูแน่ๆ3,000ซึ่งเกินแน่ๆ
อืมอืม อืม
7,000แล้วนะ
อืม
7,000นี่นะพวกกูยังไม่ได้แดกกันเลยสักบาทนะ เออ เออ รถกระบะรถกระบะรถกระบะอีก12,000นะ สอง ผ่อนไปสักบาทนะคิดดูดิมันหามาเนี่ยมันต้องบ่นแล้วก็มาแบบมาบ่นค่าไฟแค่แบบ ไม่กี่พัน
Let's
ไม่มีเงินน่ะ โอ้แล้วกินเหล้าอยู่เท่าไหร่มาทำเป็นบอกว่าแค่เหล้าขวดละ70ไอ้เหล้าน้ำข้าวไอ้ที่ขวดเขียวๆอ่ะ อ่ะมึงอย่ามาเหล้า70อย่างเดียวมึงต้องแบบโซดาสไปซ์เฮียอะไรบุหรี่อีกัญชาเออน้ำแข็งอีก แล้วที่แม่งโซมาโอ้โหไม่ คือเหล้าแดง โซมาก แบบออกไปถึงไม่เจอแบบเอออีห่าพูดด้วยนะอยู่นี่ แดกเอาไอ้เหี้ยให้มึงแดกมามึงให้มา ไอ้เหี้ย
หุ่นยนต์ยังไม่ได้บาดเจ็บเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
สักที
ใช่ไหมมัน ต้องเอาแบบมาว่ากูดีมาว่าแบบ
ฆ่ามันตายเลยเหรอ
ไม่เปื่อยนี่นั่งเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยที่เลี้ยงลูกคนเดียวที่แบบไม่เห็นไปช่วยไปอยู่ข้างล่างเนี่ยกูไม่อยากให้ลูกโดนยุงกัดแล้วเป็นเหี้ยอะไรจะต้องแบบว่าทำไมไม่เอาลูกมาข้างล่าง ก็พวกมึงทำงานกันพวกมึงดูดกัญชากันแล้วมึงจะให้ลูกไปนั่งดมหรอมึงนั่งแดกเหล้าดูดบุหรี่กันให้ลูกเป็นผู้ชายสองคนเลยไปนั่งดูหรอแค่นี้แหละ
หุ่นยนต์ได้เป็นโลแล้ว
เออ เออก็ด่าไปแล้วเนี่ยหนึ่งคนนี่ด่าแม่งไล่แม่งไม่มาอีกเลย
เดี๋ยวบอกนะว่า
แม่งมาให้ก็คือแบบมาซื้อมาซื้อแล้วก็แบบกูก็ยืนใส่แม่งก็ไม่ค่อยกล้าเออก็คือไม่กล้าเข้าแล้วอะ
ไป มีตัวนี้ เลย
มาซื้อ
แต่เราไม่ยอมหรอกแค่นัดเดียวไปเลย
เออ คือเราแม่งมองอีกเรื่องหนึ่งเลยเว้ยว่าแบบ เอากูทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกแล้วอะไม่ใช่เพื่อเพื่อนแล้วอะไม่ใช่เพื่อที่จะแบบอะไรที่มันจอมปลอมแล้วอะ
โอ้ยกระจกเลย โอ้ ยเสือ
เออ
แค่นัดเดียวก็เครื่องรวนเลย
เออ ไม่อิ่มค่ะหิวเหล้า งงนะ คือลูกไม่เลี้ยงเนี่ยคืออะไร
ฉันจะไม่ตายต่อยปิวเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งแบบแอค สร้างภาพสร้างภาพเห็นปะนั่นคือสร้างภาพเลยเข้ามาดูลูกแบบนิ่ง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 อย่างเงี้ยนั่นคือสร้างภาพ ในคลิปวิดีโออะไรที่ไปเล่นนั่นก็คือแบบว่า ก็คือแค่ในคลิป แต่พอแบบหลังจากนั้นก็คือแบบเออ เออ เดี๋ยวนะขอโทษนะเซอร์ไพรส์วันเกิดอ่ะ อันนั้นคือก่อนวันเกิดลูกจริงๆ1 เดือนนะสมองไม่ตาย จริง เออหนักมาล่ะ ว่าแบบ ถึงวันเกิดแล้วเหรอ เออ แต่เออ ก็ถือว่าแบบล่วงหน้าไปนะลูกอะไรเงี้ย เราก็ปลอบใจไม่เป็นไรหรอกวันเกิดตันก็มีทุกเดือนกูก็ปลอบใจลูกกู <laughs> ก็เกิดมาแล้วมันก็เกิดแล้วอ่ะเออ ฉันแบบ
แต่พลังหน่อยยูเค้ก
มีการแบบว่าโทรถามฉันว่า มีเค้กให้ลูกปะเนี่ย เพราะปกติฉันจะชอบแบบซื้อเค้ก
จืด
ฉันจะชอบแบบซื้อเค้กแล้วก็แบบเออต้องเค้กร้านนี้ร้านนี้อะไรเงี้ย เออ มีเค้ก อะไรที่วันเกิดลูกเดือนหน้า เฮ้ยมันก็เฮ้ยตกใจอุตส่าห์แบบ พาเพื่อนมาจะเลี้ยงหมูกระทะเพื่อน วันเกิดลูกเราจะเลี้ยงหมูกระทะเพื่อนฉันก็งงฉันก็งงจะเลี้ยงเหล้าเลี้ยงหมูกระทะเพื่อนเรียกเพื่อนมา ปวดหัวมากปวดหัวมาก
ใส่เหล็กตรงนี้ไว้ก่อน
ใช่นี่คือไม่เคยเล่า ใช่ทุกคนก็จะมองว่าแบบกูเปิดแอร์
เหล็กมันใหญ่
<laughs> เยี่ยมมากเออต้องเปิดแอร์ต้องแบบ แต่รู้ไหมว่าค่าแอร์เนี่ยแม่ฉันจ่ายให้เดือนละ2,500 2,500ใช่ไหม ก็คือแบบอย่างน้อยแกต้องไปจ่ายละ5,000ส่วนของฉันกับส่วนของร้านใช่ไหม เออแล้วทีเนี้ย ไม่เอาไปจ่าย พอบอกว่าเออเดือนนึงเนี่ยเดือนนี้จะจ่ายแล้วมาบอกแม่แม่ให้ไปอีก4,000ก็ไม่จ่ายอยู่ดีสรุป ก็เอาไปเก็บไปทำไปใช้หนี้ใช้รถใช้หนี้รถไงก็คิดดูรถ20,000แล้วอะเดือนนึงเนี่ยนึกออกว่า
โอเค
มันจะเหลืออะไรล่ะ
จะได้
คือแม่งเป็นประเภทหมุนตลอดตลอด
ไม่มีใครต่อยคอ
แม่งหมุนมาตลอดเลยเงินไม่เคยพอเลย พอมีเงินแม่งก็ไปสร้างหนี้ไง เขาไม่ฟังเขาคิดว่าแบบเออฉันเขาทำได้แล้วอะไรที่มันแบบว่าคิดว่าฉันด่าแน่นอนก็ไม่บอก อย่างเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนล้อรถอะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนมีช่วงนึงแม่งเปลี่ยนทุกเดือน เปลี่ยนไอ้ล้อแม็กอะแม่งเปลี่ยนทุกเดือน
ใช้แป๊บเดียวเองนะเนี่ยเฮ้ยคนรถก็มาต่อยอีกแล้ว
ไม่รู้ อะไรมีตังค์อะรวย พอเข้าวงการแล้วแบบโอ๊ยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเออเดือนหน้าเปลี่ยนเดือนหน้าเปลี่ยนอันนี้ขาย แบบโอ้ยอะไรเนี่ย
เกิดกล่องขึ้นข้างบนอีก จะโดนหัวใครหรือว่าไม่ลงเลย คนยศแล้วอีกเหรอ อีกไม่โดนโอเค
ก็นั่นไงมันไม่มีความคิดอะไรแบบนี้เลย คือแม่งเหมือนแบบคนแบบ อ่ะ
อืม
ถ้าพูดที่เทียบก็คือแม่งโง่อะเออก็เหมือนกันแม่งเป็นคนแบบ คนแบบโง่ๆที่แบบว่าไม่วางแผนชีวิตไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนอกจากกินเหล้าแล้วก็มีความสุขขับรถเล่นรถไปวันๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้หนี้ให้ถึงสิ้นเดือนจะได้มีเงินใช้หนี้ที่แบบว่าทำมา
อืม อืม
เอออะไรแบบเนี้ย ว่าฉันเหี้ยว่าฉันดูเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ
เอาหุ่นยนต์มาจับไป
อืม
เออโดนหุ่นยนต์ทับ
ก็คงร้อนตัวไปพูดหรอกฉันน่ะรู้ว่าแบบไม่พูดแน่ๆแต่ว่า คือเราอะไม่ต้องไปพูดอะไรเพราะว่าฉันน่ะรู้ว่าแล้วใครจะดีกว่าแค่นั้นเอง ใช่ปะ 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 ไม่ใช่ โอ้ ก็ตลกเลย เออ
เยี่ยม
ใครตาม ตอนนี้คือไม่ตามเลยนะเป็นปีแล้วนะไม่ตามไม่โทรตามเลยนะ เออ เออ ใช่ อ่าสมมติว่าเอาวันนี้บอกไปทำงานแต่กลับตีหนึ่งอย่างเงี้ยเอาก็ต้องตามมาเผื่อมึงไปตายที่ไหนกูจะได้รู้ถูกไหม ไม่บอกไม่มีก็มึงไม่โทรบอกแล้วให้กูเออไม่โทรบอกแล้วให้กูทำไงอ่ะแต่ว่าไม่ตามนะแต่ ตอนหลังนี่คือไม่ตามไม่ตามมาเป็นปีละไม่ตามมาประมาณ2-3 ปีละ เออ เออ
เดี๋ยวคือแมวสมัคร แต่
สมอง
ก็แย่นะ
สมองไม่พังสมองแม่งพังมันจำอะไรไม่ได้แล้วมันเติมไม่รู้ดูดกัญชามากไปเกี่ยวหรือเปล่าวะ
นะ
แต่ว่าที่แน่ๆอะ
เนื้อหนังขาข้างหนึ่งแตกส่วนแขนข้างหนึ่งก็
ที่แน่ๆอะกินเหล้า ว่ากันไปนะ
ขาด ก็ต้องซ่อม
เออแน่ๆเหล้าอะเผลอๆเหล้าอะหนักกว่าด้วย
แต่ซ่อมได้ไงนะเมื่อ เท้าหุ่นยนต์ทับ
เออ
โอ้
เออก็เดี๋ยวก็เอาลูกมาส่งเดี๋ยวก็เอาลูกมาส่งเออใช่ไหม
เพื่อนนั่นไหนขาขาดนะนั่น
11 11ลดใหญ่มาก
เออเออเออ
จริงดิ ต้อง ก็ว่าอยู่ทำไมมันเจ็บแบบขั้นสุดยอด แต่ไม่ได้ข้างเดียวนะสองข้างเลย
อืม อืม
อ้าว ตัวในทับอีกใช่ไหม จะเอาออกให้
เออ จริง
เออ
มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง ไม่หรอกคือไปฟังมันนะมัน ฉันบอกเลยนะพี่โดเป็นคนที่โกหกเป็น
โอเคเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล ติดตาม EP 2